นี่มายฉันได้ข่าวว่าบ้านของแกจะเรียกสินสอดทองมั่นที่บ้านฉันต้อง150,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้านของแกจะขุดเลือดขุดเนื้อบ้านฉันไปถึงไหนแกไม่มีสิทธิ์มาใช้เงินของฉันได้ตามอำเภอใจหรอกนะฉันจะบอกให้
งั้นเหรอคะ จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่มายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจกันไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดแม่กับพี่เจมส์เตรียมสินสอดเอาไว้ให้ เขาจะให้เงินสดติดตัวมายมา300,000ก็เป็นเงินตั้งตัวหลังแต่งงานกับอีกแค่เงิน150,000เนี่ย มันคงไม่มากเกินไปสำหรับพี่กับแม่หรอกถูกไหมคะ
แหม ขนาดเนี้ยยังไม่ได้แต่งงานกันเลยแกยังพูดจาเหน็บแนมฉันได้ขนาดนี้แล้วถ้าแต่งไปแล้วเราจะอยู่ด้วยกันได้เหรอคำพูดคำจาก็คิดถึงแต่ตัวเอง
ไมค์ นี่ไมค์พูดกับแม่พี่แบบนี้ได้ยังไงทำไมพูดจาเห็นแก่ตัวแบบนี้ฮะ ไมค์ นี่ไปไหนมาเนี่ยฮะ
มายก็ไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อไปงานแต่งเพื่อนสนิทมายไงคะ
นี่จะเอาแต่ความสุขของตัวเองใช่ไหม ความสุขของครอบครัวเนี่ยเคยสนใจกันบ้างไหม ไอ้พวกถ้วยจานชามที่กองอยู่หลังบ้านเนี่ยสกปรกเมื่อไหร่จะล้างฮะ
พี่เจมส์ จานชามพวกนั้นพี่กินเอง พี่ก็ล้างเองสิคะยังมีหน้ารอให้คนอื่นมาล้างให้อีกเหรอแล้วมาตะคอกใส่มายแบบนี้เนี่ยนะสมควรแล้วหรือไง
ไม่ นี่ซื้ออะไรมาอีกแล้วเนี่ยซื้อมาเยอะแยะไปหมดเลย
มายซื้อของที่มายต้องซื้อ ซื้อของที่มายต้องใช้ด้วยเงินของมายเองก็ในเมื่อของมันหมดแล้วก็ต้องซื้อหรือเปล่าคะแล้วมายผิดตรงไหนอะมายใช้เงินมายนะไม่ใช่เงินพี่
ไม่ นี่มายจะใช้เงิน เพื่อซื้อแต่ของตัวเองทั้งที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะดูอย่างพี่นี่ประหยัดเงินแทบตายเพื่อซื้อ PS5 เพื่อที่เราจะได้เล่นด้วยกันไง
ถ้าพี่อยากจะได้พี่ก็เอาเงินของพี่ซื้อเองอย่ามาใช้เงินมายและที่มายซื้อเนี่ยมันก็เป็นของใช้ในบ้านเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ เดี๋ยวก่อน พี่ขอโทรหาแม่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะให้แม่เข้ามาดูบ้านด้วยเพราะว่าหลังแต่งงานเนี่ยพี่จะเอาแม่เข้ามาอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะคะ มายมาดูบ้านของมาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่พี่ด้วยเหรอคะ พี่เจมส์เอาเป็นว่ารีบไปดูบ้านให้มันเสร็จดีกว่าค่ะเราต้องไปดูอีกหลายที่เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะคะ
ไม่
มายเพิ่งเรียนรู้วิธีการรักตัวเองไงล่ะคะ
ไม่ แต่เราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ควรที่จะต้องสนับสนุนและ support กันไม่ใช่เหรอไม่จะเอาแต่ตัวเองไม่คิดถึงพี่เลยหรือไงไอสิ่งที่ทำแบบนั้นเนี่ยถ้ามันไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวเราจะเรียกว่าอะไร
พี่ทำเป็นพูดดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่สิ่งที่พี่ทำจริงๆแล้ว มันไม่ได้เรียกว่าการ support หรือว่าการสนับสนุนกันเลยสักนิดเดียว จริงๆเนี่ย พี่ก็แค่อยากให้มายกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน คนที่ยอมพี่ทุกอย่าง ถูกไหมคะ
ไม่ นี่จะรีบอาบน้ำทาครีมไปทำไมนี่ล้างจานแล้วเหรอ
ก็มายทำงานบ้านจนมือมายแตกไปหมดแล้วมายก็ต้องมาทาครีมบำรุงสิเดี๋ยวมายทาเสร็จแล้วเดี๋ยวมายลงไปทำ
นี่กำลังจะหาข้ออ้างที่จะไม่ล้างจานเพื่อให้พี่ล้างให้ใช่ไหม อย่าเห็นแก่ตัวได้ปะน่าเบื่อว่ะ รีบไปล้างจานได้แล้ว ไม่ เดี๋ยวพอเราซื้อบ้านแล้วเนี่ยพี่จะเอาแม่มาอยู่ด้วยนะ
อะไรนะคะพาแม่มาอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยนะคะ พี่เจมส์คือว่าการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะพี่มาคิดว่าการที่พาแม่พี่มาอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยมาว่ามันไม่น่าจะสะดวกอะ่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะเดี๋ยวเราไปหาเลือกซื้อบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านแม่พี่ จะได้ไปมาหาสู่กันสะดวกแล้วก็ดูแลกันสะดวกแต่ไม่ต้องอยู่บ้านเดียวกัน
ไม่ นี่ไม่จะสนใจแค่ว่าตัวเองใช้ชีวิตไม่สุขสบายแค่นั้นนะแต่ไม่ไม่เคยสนใจเลยว่าแม่พี่จะเป็นตายร้ายดียังไง เห็นแก่ตัวว่ะ
พี่เจมส์ เอาจริงๆนะ พี่ไม่มีสิทธิ์มากล่าวหามายแบบนี้ พี่มันก็มีดีแค่หวังเงินของมายอยากจ้องแต่จะใช้เงินมาย แล้วคนที่เห็นแก่ตัวจริงๆเนี่ยก็คือตัวพี่เองต่างหาก
นี่นางไมายแกก็อยู่กับเจมมาต้องหลายปีแล้วนะแกทำไมทำตัวแบบนี้อีกแต่ไม่เป็นไรแกบอกว่าพ่อแม่ของแกให้เงินสดแกมา300,000ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่แกกับเจมอ่ะจะได้เงินตั้งตัวเยอะขนาดนั้น โอเค งั้นตอนเนี้ยฉันไม่มีเงื่อนไขอะไรกับแกแล้ว งั้นฉันก็ตกลงตามที่พ่อแม่แกขอก็แล้วกัน
สายไปแล้วล่ะค่ะ มายคิดว่าเงิน300,000มันคงไม่เหมาะสมกับแม่กับพี่เจมส์หรอกนะคะ สิ่งที่ครอบครัวของแม่ แล้วก็พี่ทำกับมายมาตลอดเนี่ย มีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน มายตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ มายขอไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เราไม่เหมาะสมกัน เราเลิกกันนะคะ ทุกคนคะ มายคิดถูกแล้วใช่ไหมคะ ที่ออกจากครอบครัวบ้าๆนี่ อย่าได้เจอกันอีกเลย
ไม่ เดี๋ยวก่อนไม่ แม่จ่ายตังค์ไปตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
นี่มันเป็นความคิดของแกเองไม่ใช่เหรอให้เจมส์ที่แกให้ฉันทำแบบเนี้ยฮะ
อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะอย่างน้อย มันดีกว่าการอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ไปทุกวัน